จากจุดเริ่มต้นของการเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บนเส้นทางสายกรุงเทพนครราชสีมา จนถึงวันนี้เรายังคงเดินหน้าพาคนไทยไปสู่ทุกจุดหมายปลายทางเพื่อยกระดับการเดินทางครั้งใหม่ให้คนไทย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรศูนย์กลางระบบรางแห่งใหม่ของประเทศ เชื่อมโยงสู่ทุกจุดหมายของการเดินทางโดยขบวนรถไฟทางไกล รถไฟความเร็วสูง เชื่อมต่อรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าต่างๆเชื่อมต่อท่าอากาศยาน พร้อมการพัฒนาโครงข่ายระบบราง โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงครอบคลุมทุกภูมิภาค และโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินแบบไร้รอยต่อส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกสร้างโอกาสการเติบโตเข้าสู่พื้นที่ อี อี ซี เคียงข้างกันก้าวไปทั่วทุกภูมิภาคกับโครงการรถไฟทางคู่จำนวน สิบสี่ เส้นทาง และโครงการรถไฟสายใหม่ สอง เส้นทางเพิ่มศักยภาพให้กับบริการขนส่งระบบราง ลดระยะเวลาการเดินทางของประชาชนการบริหารต้นทุนการขนส่งสินค้าทางราง เสริมศักยภาพด้วยรถจักรดีเซลไฟฟ้าที่มีความทันสมัยสมรรถนะสูงในการขับเคลื่อนให้บริการขนส่งสินค้าและเดินขบวนรถเชิงพาณิชย์ เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว กระจายรายได้ให้กับท้องถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ มุ่งสู่นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าโดยรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แทนที่ยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ก่อให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะมีวิกฤตใดเรายืนหยัดเคียงข้างคนไทยเสมอ เราจัดสรรพื้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรให้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนเพื่อช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนไทย ช่วยขนส่งสินค้าในยามเกิดอุทกภัย สร้างโอกาสให้คนไทยเข้าถึงระบบสุขภาพด้วยโครงการด็อกเตอร์เทรน ภายใต้แนวคิด การให้บริการแพทย์ทางไกลและคลินิกเฉพาะทางเคลื่อนที่ทางรถไฟ เพื่อให้คนไทยมีสิทธิ์เข้าถึงการดูแลสุขภาพที่ดี สร้างความเท่าเทียมให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถเข้าถึงการเดินทางด้วยรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เราพร้อมจะดูแลทุกคน ไม่ว่าจะไปแห่งไหนเราจะเป็นศูนย์กลางเพื่อเชื่อมต่อการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นจุดหมายใดเราจะพาคุณไปให้ถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัย และเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดเราพร้อมจะเคียงข้างคนไทยทุกคน การรถไฟแห่งประเทศไทย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีพัฒนาระบบรางเคียงข้างสังคมไทย